Socialcam ผม TeeTheerakiat นะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องอิมเจมมี่แดนกับน้องเจมเจมมี่แดนซ์ชลบุรีนะครับ
ไม่ไม่ใช่
มาดูหน้าของแต่ละคนกันนะครับอ่ะน้องอิมอยู่ไหนลูกน้องอิมนี่อ่ะน้องอิม
พี่ทีไม่
น้องอิมน้องอิม อันนี้ชื่อชื่ออะไรครับ น้องอิม
อิมค่ะ วันนี้ก็อกหักนิดนึงนะคะ ก็บอกว่ารักแฟนค่ะ มีแฟนใหม่แล้ว
อิมไม่นั่นเหรอ
แฟนเก่าทิ้งไปสิ
โอเค
อิมเซียนนะเซียนเหรออิมเซียน
คือว่า มีแฟนใหม่ที่แซ่บกว่าแฟนเก่าใช่ไหม
ใช่ค่ะเปเวอร์
อ่า เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องเจมส์กันบ้างนะครับ น้องเจมส์น้องเจมส์นี่แล้ว น้องฟู น้องฟูนี่แล้ว มารู้กับน้องเจมส์หัวฟูแห่งประเทศไทยนะครับน่ารักปะ
สวัสดีครับ
พอดีตอนนี้น้องคิว เอ้ยไม่ใช่น้องเจมส์คิวไม่ค่อยว่างเนื่องจากว่าคุยโทรศัพท์กับสามีเยอะ เอ้ยไม่ใช่คุยโทรศัพท์กับแฟนเยอะนะครับ มีแต่ผมเนี่ย ว่างโทรมาเลยล้อเล่น นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แบบว่ามาทักทายเพื่อนๆเล่นเนาะอุ้ยลืมไปถอดแว่นนิดนึงเดี๋ยวหาว่าตาบอด ไงน่ารักปะไม่น่ารักก็ดี ไม่เป็นไรบ๊ายบายครับ
เดียวใหญ่อะ
หมุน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 